สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมครับผมวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่นี่ครับแปลงต้นพริกของเราอีกเช่นเคยเนาะวันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมาบำรุงครับผมให้พริกของเรานี่เห็นไหมครับ จากต้นพริกของผมที่เคยโทรมมาก่อนตอนนี้เขาเริ่มติดดอกแล้วก็ออกผลดีแล้วเนาะบำรุงด้วยสิ่งนี้เลยครับสิ่งที่หลายๆคนก็มีติดสวนแล้วเนาะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองมองเผินๆเหมือนไอฮอร์โมนไข่ใช่ไหมทุกคนแต่นี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มันก็มีหลายสีเนาะบางคนเขาก็ทำได้สีแดงเข้มอย่างเงี้ยบางคนก็ทำได้สีเขียวบางคนก็ทำได้ออกสีเหลืองๆเนาะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคเราจะมาบำรุงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขามีประโยชน์ในด้านของการช่วยตรึงไนโตรเจนเนาะนะครับตรึงพวกปุ๋ยพวกธาตุอาหารในดินให้คงอยู่นะครับเมื่อในดินของเรามีธาตุอาหารดีแล้วนะครับพืชก็สามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้อันนี้ผมก็ใช้มาประมาณเนี่ยมาระยะระยะติดต่อกันนะทุกคนเนี่ยต้นจากโทรมๆเขาก็เริ่มติดดอกออกผลดีแล้วก็ใบเขียวดีขึ้นมากนะผมใช้จริงๆวันนี้จะพาทุกคนมาใส่อีกเนาะใส่ไปพร้อมๆกันนะครับ การใส่ของผมเนี่ยไม่ยุ่งยากอะไรทุกคนเตรียมบัวรดน้ำเนาะ บัวรดน้ำตามขนาดที่เรามีแล้วก็ใส่ไปปริมาณที่เหมาะสมพอประมาณ เนาะกะเอาคาดคะเนเอาไม่มีสูตรตายตัวทุกคนเนาะปรับประยุกต์ตามความสะดวกความเหมาะสมแล้วก็ ราดรดเลยนะครับ นี่ เขาอาจจะมีกลิ่นเลยนะทุกคนแต่สำหรับผมมันชินผมชินละ นี่ มีกลิ่นนี่ก็อาจจะสามารถช่วยไล่พวกแมลงได้ นี่ ผมก็รดแบบนี้ง่ายๆทุกคน3 วันครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ได้ นะไม่ได้ซีเรียสอะไร เนี่ยประมาณนี้แล้วเราก็รดอีกไปเรื่อยๆจนทั่วแปลงนะครับ นะทุกคนพวก ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพทุกชนิดน่ะสามารถใช้ได้หมดเลยเนาะสามารถใช้ได้หมดตามที่เราทำตามที่เรามีนะครับใส่ควบคู่กับปุ๋ยนั้นปุ๋ยนี้ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราก็ต้องใช้เรื่อยๆเนาะนะครับใช้เรื่อยๆนะครับ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไงเราก็ต้อง ที่จะสรรหาปุ๋ยนั้นปุ๋ยนี้นะครับมาบำรุงต้นพืชของเรา นะครับให้เขาเจริญเติบโตนี่ครับ นี่บรรยากาศ สงบสงบนี่ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม ดูสดชื่นมากเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็สามารถที่จะ เก็บไว้ใช้ได้ต่อไป บางคนเขาก็เอาไปฉีดพ่นนะฉีดพ่นก็ได้ทุกคนไม่ได้ผิดอะไร ตามที่เราสะดวก แล้วก็เก็บไว้ แถวแถวสวนนี่แหละนะครับจะได้ใช้ง่าย นี่เห็นไหมทุกคน อันนี้ช่วงเย็นๆนะครับที่ผมทำ นี่เดี๋ยวพาดูพริก เห็นไหมนี่เขาก็ติดเริ่มติดดอกแล้วก็ออกผลดีมากจากแต่ก่อนเขาจะติดดอกแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลุดร่วง นะครับช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาที่จะติดดอกออกผลดีแล้วนี่อันนี้ก็สุกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเก็บนะครับมีเป็นโรคบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับถ้าเป็นโรคแอนแทรคโนสโรคกุ้งแห้งเนี่ยเป็นธรรมดาของ พริกที่เราปลูกนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไร นะครับแต่ว่าผลผลิตส่วนมากก็นะครับเป็นไปในทางที่ดีเนาะนี่ครับทุกคนเนาะทำไปวันละนิดวันละหน่อยโอเคนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณครับ